लिए बेंच का उपयोग कीजिए, घास पे मत। पार्क में
โอ้ย
बैठने के लिए बेंच का उपयोग कीजिए, घास पे मत।
นี่เหรอพี่
बैठिए।
ห้ามนั่งในสนามหญ้าเขาเขียนไอ้เขาประกาศเขาบอกให้นั่งที่เก้าอี้โอ้โหแล้วเวลาคนไทยมาโดนเพิ่งเขาเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆเนี่ยหกสองหกสองก็โควิดแล้วใช่ไหมปลายหกสอง
เนี่ยลัคนาถ้าใครดวงผู้หญิงคุณนายมันจะขึ้นตอนสมัยก่อน
เริ่มได้
สามรอบนะ
สามสามรอบใช่ไหมหลวงพี่
ไหน
เหมือน
ต้องเดิน
มางั้นงั้นสวดมาเดินสวดสวดพาพาพวกท่านอะไรมานะโมตัสสะ
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อยากขึ้นข้างบนขึ้นมาขึ้นตามมาอิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันทิฏฐิโกอาคาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจัต เวทิตาโพเวนโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโต
สาวกสังโฆ ปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
ยายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ตาทินายโนตารังโกนี่
ทำเนี่ยเห็นไหมลงไอ้เนี่ย
นี่แล้วก็มีทุกรอบนู้น
ทำพิธีไอ้นี่แล้ว
เป็นร้านโอวาทปาติโมกข์เป็นบนโบสถ์ทำบนโบสถ์
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็อยู่แบบไอ้นี่ พูดเทียนทอดมันไอ้น้ำตาเทียน
บางส่วนนะไว้ให้สำหรับ
ใช่ใช่
เป็นที่ปาร์คเลย